สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้านิตเมียฝรั่งอเมริกาค่ะ คลิปนี้ตามไปดูว่าป้านิตจะไปเก็บหญ้าที่ไหน และเก็บหญ้าไปทำอะไรค่ะ สวมถุงมือแล้วค่ะ พร้อมที่จะเก็บหญ้าแล้วค่ะ หญ้าตรงนี้เป็นหญ้าที่เพื่อนบ้านเพิ่งจะตัดเมื่อวานนะคะ เดี๋ยวป้านิดจะเก็บแถวนี้ค่ะ เก็บใส่ในถุงนี้นะคะ ได้มาครึ่งกระสอบค่ะเพื่อนๆครึ่งถุงใหญ่เลยนะคะ เดี๋ยวตามป้านิดไปด้านหลังนู้นค่ะ ตอนนี้ป้านิดก็มาอยู่ที่สวน เล็กๆน้อยๆของป้านิดแล้วนะคะเพื่อนๆ ป้านิดก็จะเอา หญ้าเนี่ย ไป พรมไว้บน หน้าดินในสวนของป้านิดนะคะ ก็จะเอาไปโรยไว้บนหน้าสวน หน้าดิน เพื่อที่จะ ให้มันคลุมดินค่ะเพื่อนๆ แล้วในช่วงฤดูหนาวมาหิมะลงน้ำแข็งลงฝนตกมันก็จะ ค่อยๆย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยในสวนอย่างดีนั่นเองค่ะเพื่อนๆ ป้านิดก็จะใส่แถวนี้ก่อนนะคะใส่แถวขอบขอบก่อนค่ะ เดี๋ยวค่อยไปเอามาอีกนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆก็เอาลงดินแล้วนะคะ เมื่อเอาลงดินแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะ ต้องกระจายมันออกค่ะ ป้านิดจะไม่เอากองไว้ที่เดียวนะคะ ต้องกระจายมันออกให้ทั่วๆค่ะ แล้วป้านิดก็จะไปเอามาอีกนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะก็จะเอา โปะหน้าดินแบบนี้นะคะ เอาไปโรยที่หน้าดินแบบนี้ค่ะ ก็จะเอาคลุม หน้าดินในสวนไว้นะคะเพื่อนๆ ฟักทองป้านิดเริ่มโตแล้วค่ะเพื่อนๆลูกแรกนั้นร่วงเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นลูกเล็กอีกลูกหนึ่งค่ะฝั่งทางนี้ กำลังโตเช่นเดียวกันแต่ไม่รู้จะทันหนาวหรือเปล่านะคะ วิธีการใช้หญ้าแห้งหรือฟางแห้งคลุมหน้าดินนั่นก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะช่วยให้ดินดีขึ้นและ จะช่วยให้ดินชุ่มชื้นเก็บความชื้นไว้ได้นานๆค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปชีวิตเรียบง่ายในอเมริกาแบบนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปในโอกาสต่อไปค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม บาย